มาปรุงกับน้ำครับ
ดูมีวันหลังเล่นกันอีก
เขาไปเรียนร้องเพลงน่ะ
อ้าวเหรอ ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเลย
เรียนร้องเพลงบ่ายสองมั้งเธอเนี่ย
นี่กี่โมงแล้วอ่ะ
บ่ายสอง
เออ
อุ๊บดีไปไม่ทันแล้วเดี๋ยวเล่นดีกว่า
ไปไม่ทันแล้ว เฮ้ยไม่ไม่ขอคิดไปเชิญชวนใคร ถ่ายรูปไปหน่อยดิ ไม่เป็นไรหรอก ยังยังยัง
ขอบคุณนะครับที่มาหาผมเยอะขนาดนี้นะครับเนืองแน่นมากๆเลยนะฮะขอบคุณมากครับผม อันนี้ใครครับ
อยากถามอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวปนกันใช่ไหม เดี๋ยวหนูไม่ได้ให้ระบาปหนูอีกเออ คือไม่มีไม่เคยมีตังค์เยอะตอนแรกจะทำบุญเยอะถามแม่ว่าห้าพันพอไหมแม่ด่า แม่บอกว่าไม่มีเงินเยอะไม่ได้แปลว่ามึงจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบนะเก็บบ้าง
เออ
แต่เราก็อยากทำบุญเยอะๆบ้างไง เนทเขาใส่ขนตานิดเดียวเอง ขนตา
แต่ขอถ่ายคู่ด้วย
ห้าบาท
ห้าบาท
ให้สิบเอ็ด
ให้
ให้สิบบาท
บาท
สิบบาทเลยไม่มีเหรียญห้า
หนูให้พี่เพราะว่าที่นี่หนูไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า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 
ดูดีว่าของใคร น้องใครเนี่ยเก็บมา
เต็ม
แต่หนูจะรีบไปหนูจะบอกหนูจะรีบไป
นั่นน่ะ ไม่ลา
ลงวางโทรศัพท์เจ้าเขาเติม
ถ่ายไปเรื่อยได้นะ ถ่ายไปเรื่อยได้เดี๋ยวก็บอก
เดี๋ยวลงให้
จริงๆแล้วมันมีตาข่ายเนี่ยนะแต่มันจะเวอร์ไป
ลงมาเหอะ
มันจะเวอร์ไป
ไม่เป็นไร
ลองดูลองดู
เมืองหนาว
จะได้จะได้รู้ไง
เดี๋ยววิ่งอะนะ คนนี้
ต้องรีบไปอัด
จะวิ่งอะ
เพลงวันเสาร์
หันทางนี้นะ
ฮะ
หันทางนี้นะ
ไอ้พ่อ
หัวมัน
บอกตาม
เป็นเราตัวแต่หมอเลย
เออ ไปวงเสียงแล้วจะได้เสียงจะได้มา
โอ๊ยตายแล้ว
ดามาถ่ายด้วยหน่อย เดี๋ยวไม่ได้ถ่าย คนคนนี้
นั่นถ่ายปากใช่ไหม
มันอัดคลิปอัดคลิป
โอ้โห ไม่น้ำอยู่
เราจะถ่ายรูปอยู่เนี่ย อยากได้คลิปให้เมียนอกโลกไม่เมียนอกโลกต้องอยู่นอกโลกสิ
ตาล่าง
ดูคลิปเหรอเราถ่ายรูปก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะแต่เพื่อนเพื่อนอันนี้นี่
นุ้ยนุ้ย
โอเค
ขอบคุณครับ เมียนอกโลก
สวยอ่ะ
นี่ยังไม่กลับมาจากนอกโลกอีกเหรอ กลับมายัง กลับมาแล้วเออรีบๆกลับมาเนี่ยโอ้ยจะจอกกองไกลเลยเกินวันนี้เขาสวยมากเหมือนนางฟ้าเลยสวยเหมือนกันอ๋ออย่าลืมดูเขาในรายการ Music for You ด้วยนะ
ออกวันไหนอ่ะ
หนูไม่รู้เหมือนกันอ๋อสิบเอ็ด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 มีนาสิบเอ็ดมีนา เขาต้องรีบไปแล้วไปร้องเพลงเจอกัน
เอาเมื่อกี้บอกไม่ไปไง
หนีลอยลงที่อยู่นอกโลก